อืม มา วันนี้ก็ อี พี ที่หกสิบหก อี พี ที่หกสิบหก อ่า ชื่ออะไรนะ ผมพิมพ์ไปแล้วตะกี้ผมลืม <laughs> ดาว แม่เนื้อหอม ยุคต้น เออ ใช่ เขาเรียกว่า นี่พิมพ์นี้เขาเรียกดาวไข่นะครับ เพราะว่าอะไร ทำไมผมถึงเรียกว่าดาวไข่นะ มันกลมเหมือนไข่นะครับ มันจะมีทั้งเป็นวงรีอย่างเงี้ย แต่ว่ามันไม่ได้กลมขนาดเนี้ย อันนี้เขาเรียกดาวไข่นะ เป็นดาวแม่เนื้อหอม พิมพ์ใหญ่ ผมจะแยกอย่างนี้นะ มันจะมีพิมพ์ที่เป็นประกบ อ่า มันก็จะเป็นวงรี พิมพ์ที่เป็นยุคต้น มันจะแยกออกไปนะครับ แบบว่าถ้าเป็นดาวแม่เนื้อหอมเนี่ย มันจะมีส่วนผสม ถ้าเป็นอสุภะเพียว มันก็จะเป็นดาวที่ อ่าไม่ค่อยประกบ มันน่าจะ มันจะอยู่ก่อน คือทำช่วงแรกๆอ่ะ มันจะเป็นเนื้อหนังมังสา แล้วก็กดเลยนะครับ เป็นก้อนเดียว ด้านหน้าห้าแฉก ด้านหลังแปดแฉก เออ แล้วก็ยุคหลังมาหน่อย เป็นการกดบล็อก ก็จะเป็นดาวประกบ อ่า ก็จะมีดินผสม ดินไม้มงคล แล้วก็ส่วนผสมอาถรรพ์ผสมนะครับ อ่า อย่างดาวแม่เนื้อหอมดวงนี้ อันนี้ก็มีมีดินผสมเหมือนกัน และเนื้ออาถรรพ์ก็ชัดเจนเหมือนกัน อ่า ดาว ดาวห้าแฉก เห็นไหม นี่ผมจะสังเกต อันนี้คือดาวผมเองนะ ก็ต้องพูดเลยว่าไม่ขายแล้ว ดวงนี้ผมไม่ขาย แล้วก็กลับมาหาผมแล้ว ผมก็ถือว่าเป็นดวงแรกเลยที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไร เป็นจุดเริ่มต้นที่ผมกล้าซื้อดาวแม่เนื้อหอมนะหรือว่าเจอดาวแม่เนื้อหอมดวงนี้โดยบังเอิญนะครับ ก็เลยไปปลดมาจากคอเขานะ ก็ถือว่าแพงในระดับหนึ่งเลย ที่ผมเช่ามา ก็ศึกษามาพอสมควรนะครับ ก็ช่วงนั้นก็กำลังกำลังเห่อเขาเรียกว่ากำลังเป็นเด็กเห่อนะครับ แบบว่าออกล่าหาของหลวงพ่อนะ ก็จะขี่รถล่อนไปตามในละแวกสระบุรีนะ ผมก็จะขี่ไป ไปเจอ แต่ว่าตอนนั้นก็ลงมาจากสระบุรีแล้วแหละก็ จะเข้าทางหินกองนะผมก็ไปเจอแผงแผงหนึ่ง ขี่เลยมาแล้วแล้วขี่มาแรงนะแล้วขี่เลยมาแล้ว ก็เป็นลุงคนหนึ่งนะครับที่เขานั่งอยู่ตรง เขาก็ขายแผงพระเนี่ยแหละแล้วผมก็ดันไปเห็นเครื่องรางผงเถ้ากระดูกเนี่ยแหละของยุคต้นของหลวงพ่ออ่าก็เลยถามเขาว่าเออได้มีความเป็นมายังไงอะไรเงี้ยเขาก็จกที่คอมาให้ดูโอ้โหก็เจอดาวดวงนี้ อ่า ก็เลยถูกชะตา ถูกชะตาเลยตั้งแต่ตอนที่เจอแรกเห็น อ่าเหมือนจะเป็นพรหมลิขิตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> เออหรือจะเป็นพรหมลิขิตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็เจอแหละแต่ว่ามันจะมองไม่เห็นอย่างนี้นะอันนี้คือเขาเลี่ยมใหม่นะอันเนี้ยเลี่ยมใหม่ก็คือเห็นเห็นชัดมากเห็นเนื้อเห็นมวลสารที่ อ่าชัดเจนแล้วก็สวยสดงดงามอย่างนี้นะ แต่ช่วงที่ผมไปดูครั้งนั้นนะผมหยิบมาโอ้โหหมองมากอยู่ในคอเขานะหมองมากแล้วก็ กรอบก็แตกนะกรอบก็แตกกรอบก็ร้าวนะแล้วเราก็มองไม่ค่อยเห็นฝ้ามันขึ้นนะ เพราะว่ามันโดนเหงื่อนะมันโดนเหงื่อโดนไคลนะ ฟองอากาศมันก็ขึ้นเกาะอยู่ตาม กรอบพระเออ ผมก็เลยหยิบออกมาจากแดดเออเราก็ส่องดูเนื้อหามวลสารก็ใช่แต่ตอนนั้นยังยังเขาเรียกว่าอะไรยังหาประสบการณ์อยู่ยังไม่ค่อยแบบมั่นใจหรือเก่งนะ หรือแบบยังไม่ค่อยรู้ภาษีภาษาเหมือนขนาดนี้นะอ่าดาวดวงนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมกล้าซื้อดาวแม่เนื้อหอมนะเออใช่ใช่ ดาวแม่เนื้อหอมดวงแรกเลยล่ะที่ผมกล้าซื้อเพราะว่าช่วงที่ผมดูแต่ก่อนเนี่ย ผมจะดูจากของพ่อผมพ่อผมจะเป็นคนหามาให้ดูเพราะพ่อผมก็เล่นพระแต่ว่าเขาจะเล่น อ่าพอเขาชอบของหลวงพ่อมากๆแล้วเขาอยู่ในละแวกนั้นเขาก็จะ เอาดาวแม่เนื้อหอมมาให้ผมดูบ่อยผมก็จะได้เห็นเนื้อเห็นอะไร คือเนื้อหามันตรงกันปุ๊บผมก็เลยเออลองเช่ามาเลย แล้วก็ถูกใจนะครับแล้วก็ใช้ดีมากนะพิมพ์นี้ใช้ดีมากขอให้เป็นดาวไข่ดาวดาวหยดน้ำใหญ่ดาวไข่ดาวหยดน้ำเล็กหรือว่า ดาวตระกูลแม่น้ำหอมเนื้อแม่เนื้อหอมนะผมบอกเลยว่าของจริงนะหนีด้านหลังนี่เห็นไหมว่าเป็นตุ่มห้าแฉกนะเฮ้ยตุ่มแปดแฉกขอโทษทีครับ นี่แต่มันเป็นยุคต้นเนี่ยมันจะมีคราบดินคราบมวลสารนะเกาะเกาะตาม ตามเนี่ยตามดาวตามเนี่ยตุ่มเนี่ยจะต้องกลมตุ่มล่างจะต้องใหญ่นะครับแฉกดาวจะต้องคมคมหนานะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นยุคต้นยุคกลางยุคปลายยุคอะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าเราสังเกตดูดาวนะทุกพิมพ์นะดาวทุกพิมพ์แฉกดาวจะ ถ้าเป็นเนื้อมวลสารอาถรรพ์เนี่ยมันก็ยังมันก็ยังมีความหนาเนี่ยเอียงเนี่ยมันยังมีความคมความนูนอ่าดูจากร่องนะ ก็จะมีตุ่มตุ่มที่กลมขึ้นแล้วก็นูนขึ้นนะครับเห็นไหมตามแฉกดาวอ่าส่วนหัวใจเขาก็คือตุ่มล่างก็คือตุ่มใหญ่จะเป็นตุ่มใหญ่นูนอ่าตุ่มใหญ่นูนนะครับ แล้วก็นี่เห็นไหม ตุ่มเนี่ยเนี่ยเวลาเราเอียงข้างเนี่ยแฉกดาวหนาแฉกดาวคมนะครับแล้วก็ตุ่มเนี่ยจะนูน ถ้าเป็นเนื้ออาถรรพ์เนี่ยเนี่ยเราลองส่องเข้าไปนะเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะมันนะมันจะไม่แห้งเลยนะดาวเนี่ยจะไม่มีความแห้งเลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าหลวงพ่อเขาปลุกเสกอะไรไว้นะแต่ว่าดาวที่ผมเคยสัมผัสดาวแม่เนื้อหอมเนี่ย เขาจะไม่แห้งเนื้อหามวลสารเขาจะสด เนื้อเขาจะมันเนื้อเขาจะเป็นประกายเนื้อเขาจะมี ความชุ่มฉ่ำอยู่ตลอดเวลาอ่าแต่ว่าด้วยเรื่องกรอบเนี่ยเห็นไหมว่า เราจะต้องแนะนำว่าเวลาเราเลี่ยมเนี่ยอันนี้คือต้องเจาะรูนะเจาะรูในที่นี้คืออะไร ทำไมต้องเจาะรูนะครับเจาะหนึ่งเราต้องให้อากาศไปหมุนเวียนเพราะว่าด้วยถ้าเราปิดกรอบอย่างเงี้ยแล้วเราใส่กระเทาะแล้วก็ไม่มีอากาศเข้านะ อ่าเขาเรียกว่าแรงดันในเนี่ยมันจะบีบให้พาแตกร้าวนะเนี่ยมันจะทำให้พาแตกร้าวอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยต้องเจาะเพื่อให้อากาศมันถ่ายเทอันนี้คือทฤษฎีของวิทยาศาสตร์จริงๆนะแล้วมันก็ต้องใช้จริงได้ด้วยนะ เราจะต้องพรมน้ำหอมเข้าไปนะเออเป็นการเป็นความเชื่อว่าดาวแม่น้ำหอมเนี่ยชอบน้ำหอมนะครับแล้วก็พรมเพื่อสิริมงคลแก่การขอพรขอโชคขอลาภขอเรื่องความรักอ่าแต่ส่วนเจาะรูของแนวคิดของผมก็คือเพื่อระบายอากาศแล้วก็ให้มันมีถ่ายเทได้นะในการใส่ไม่ให้ดาวแตกเออ อ่าตำหนิของดาวดาวยุคต้นจะมีสองแบบ ดาวดาวไข่เนี่ยมันจะมีมันจะมีกากบาทกับไม่กากบาทเออ ตุ่มเนี่ยมันจะมันจะเป็นตุ่มกลมเฉยๆก็มีนะแล้วก็มีตุ่มกากบาทก็มีนะก็แล้วแต่คนเล่นนะคนศึกษามาประมาณไหนก็ พอรู้อ่าประมาณนั้นนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าสองแบบนี้ คือดาวยุคต้นแล้วเป็นดาวพิมพ์ไข่แม่เนื้อหอมนะครับ เนื้อหามวลสารเนี่ย เราหยิบขึ้นมาเราเราแค่เอียงข้างเอียงไปเนี่ย เนื้อหามันมันมากนะครับดาวจะออกมัน เนื้อก็จะออกสวยๆแบบนี้นะเป็นเนื้อดิบๆดินผสมอาถรรพ์นะครับผสมอสุภะนะเอออันนี้ไม่ขายอันนี้เอามาใช้เองใช้ดีมากนะครับดาวแม่เนื้อหอม ส่วนตัวก็ ถ้าเรารู้จักหลวงพ่อเนี่ยเราก็ ฟังใครเข้ามาเราก็จะรู้อยู่แล้วตามตำรับตำราของหลวงพ่อว่า หลวงพ่อเนี่ยทำดาวที่ไม่มีวันดับดาวในพัน ดาวในสิบดาวในร้อยให้ตำรวจให้ทหารให้ อ่าผู้ใหญ่ ที่มาหาหลวงพ่อให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดทุกคนพูดเหมือนกันเลยว่าถ้าที่สุดของหมู่ดาวก็คือดาวแม่เนื้อหอมนะครับก็คือดาวพิมพ์นี้แหละเนี่ยไอ้ดาวพิมพ์นี้แหละ แต่ก่อนไม่มีคน ไม่มีคนหาแล้วก็ไม่ค่อยมีคนเชื่อผมว่ามันมีเยอะ ผมก็ได้พิสูจน์ จากตัวผมมาหลายปีมากว่าเฮ้ยมันมันมีจริงแล้วก็เนื้อหามวลสารแค่ทุกคน ไม่ยังไม่ได้เปิดใจแล้วก็ยังไม่ได้มีคนมาให้ความรู้ว่าเนื้อหาต้องประมาณนี้แล้วก็ อ่ามันก็หลายหลายแบบที่เราต้องมันโลกมันเริ่ม มันเริ่มเปิดอินเทอร์เน็ตมันเริ่มเปิดกว้างทุกคนเริ่ม อ่ามีแนวคิดที่จะตัดสินใจว่าอันไหนถูกอันไหนผิดอันไหนชอบ ทุกคนล้วนดุลพินิจของตัวเองได้เออผมก็แค่เป็นสื่อกลางที่ พยายามผลักดันตัวเองว่าเอ้ยสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันถูกนะ <laughs> ผมคิดอย่างนั้นเลยนะว่าสิ่งที่ผมคิดเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ผมก็เชื่อว่าสิ่งที่ผมอาจจะผิดพลาดมา อาจจะผิดพลาดมาเยอะเนี่ย แล้วก็ ไม่ได้อยากให้คนที่เข้ามาศึกษาหลวงพ่อแล้วก็เล่นดาวแม่เนื้อหอมเนี่ย อ่าหลงทางหรือว่าเป็นแค่แนวทางก็ได้นะครับประมาณนี้ ก็อยากให้ทุกคนเห็นเนื้อจริงๆก่อนเห็นพิมพ์จริงๆเห็นตำหนิจริงๆนะครับแล้วก็เข้าใจว่า เออมันมีรูปแบบทั้งประกบ ทั้งเนื้ออาถรรพ์ทั้งดินผสมทั้ง อ่ามีทั้งพิมพ์ที่เป็นหยดน้ำเล็กหยดน้ำใหญ่เออถ้าเรารู้จักพิมพ์รู้จักเนื้อแล้วก็แยกจุดตำหนิออกนะครับเราก็จะ ได้เปรียบคนอื่นเออเราก็จะได้เปรียบคนอื่นแล้วเราก็จะ มันเป็นความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆแต่ว่าถ้าเราไม่รู้ไอ้ตรงเนี้ยของหลวงพ่อนะครับเล่นยังไงก็โดนนะครับผมจะบอกให้แล้วผมก็ โดนมาตลอด จนมาเจอของแท้จนกว่าเราจะเจอของแท้หนึ่งชิ้นนะครับและเราก็จะกระจ่างเลยว่าเอ้ย อันนี้เนื้อไม่ถึงอันนี้พิมพ์ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่เออ แต่ว่ามันก็ ผมมองว่า เรื่องราวที่ผมศึกษามากับตัวเองเนี่ยแล้วก็มาแชร์บอกต่อเนี่ยมันก็แล้วแต่ความเชื่อนะผมมองว่า เราห้ามความคิดใครไม่ได้หรอกแต่ผมรู้ว่าเนื้อเนี่ยมันใช่ มันต้องประมาณนี้แล้วก็มัน มันใช้ดีแล้วมันแรงนะ ผมก็เลยอยากให้ทุกคนซื้อแม่เนื้อหอมมากกว่านะครับ ทำไมมันถึงแรงกว่านะเพราะมันมีส่วนผสมของอสุภะนะครับเออ ของที่มีส่วนผสมอ่ะของที่มีส่วนผสมที่เป็นผีอ่ะมันดีกว่าอยู่แล้วนะผมจะบอกให้ อ่า เพราะว่าอะไร การที่เราขอผีอ่ะ มันขอไวนะครับมันได้ไวกว่าเราขอ เขาเรียกว่าอะไร ขอกับพระเออแต่ไม่ใช่ว่าขอกับพระไม่ดีนะแต่มันได้ผลช้านะเราต้องรอคิวนะแต่ขอกับผีเราแค่ เราเส้นเราบนเรา เรามีเขาเรียกว่าอะไร มีการเสนอซึ่งกันและกันกับดาวเพราะว่าดาวเนี่ย หลวงพ่อหรือว่าคนที่ใกล้ชิดหรือคนที่ ผมเคยศึกษาเขาบอกว่าให้เราคุยกับดาว เออมันเหมือนคนบ้านะ ที่เราต้องมานั่งคุยกับดาวแต่ผมทำจริงๆนะผมก็นั่งจับแม่ดาววันนี้ลูกอยาก เออขายได้อะไรประมาณเนี้ยแล้วเดี๋ยวลูกจะทำบุญให้ถ้าลูก วันนี้ลูกขายได้สามร้อยเพื่อจะเอาไป เออกินใช้ใช้จ่ายในครอบครัวให้ลูกได้มีเงินไปต่อชีวิตอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกจะทำบุญให้นะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้หลวงพ่อแล้วก็ให้ดาว อ่ะพอเราได้สามร้อย เราก็เฉียดมาทำบุญนี่คือสัญญาที่จบลง มันคือความเชื่อนะพี่แต่ว่าถ้าเราขอแล้วเราได้เนี่ยขอได้บ่อยๆแล้วเราสบายใจอ่ะเราก็ทำไปเถอะใช่ไหมถ้าเราซื้อของมาซื้อดาวมาเป็นหมื่นเป็นแสนถ้าเราไม่ขอเนี่ยผมว่าพี่แปลกอะพี่ต้องรวยอะ <laughs> พี่ต้องแบบเออเหลือจริงๆอะใช่ไหมซื้อมาดูเฉยๆแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ของของหลวงพ่อเนี่ยเขาต้อง เขาเหมือนมีชีวิตจิตใจอ่ะให้เราคุยให้เราเสนอในสิ่งที่มันสมเหตุสมผลนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะไปขอแบบว่าพันล้านหมื่นล้านนะทั้งที่บุญพาเราไม่ถึงนะบุญกรรมเราก็เยอะนะครับมันจะขอได้แค่ในส่วนของเราแล้วก็ ความสามารถของเราก็ส่วนหนึ่งนะครับว่ามันก้าวไปถึงจุดนั้นไหมมันก็ต้องขอให้สมเหตุสมผลแล้วก็ ไม่เวอร์นะครับไม่เวอร์แล้วก็ไม่ได้งมงายขนาดนั้นนะ ของ ผมเชื่อเสมอว่าของหลวงพ่อจะช่วยคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากนะครับกำลังที่ หมดแล้วอ่ะหรือว่ากำลังตกทุกข์ในช่วงยากลำบากหรือ อ่าเรื่องโชคเรื่องลาภเนี่ยมันมันขึ้นอยู่ที่จังหวะและเวลาแล้วก็ดวงชะตาของเขาด้วยนะที่สมพงษ์กับดาวสมพงษ์กับเครื่องรางนะครับมันก็เลย มันก็เลยต้องใช้เวลาใช้ อ่าการเส้นใช้ในเรื่องของหลากหลายอย่างนะให้มันประติดประต่อและจังหวะมันถึงเมื่อไหร่เนี่ยผมว่ามันขอได้แน่นอนนะดาวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นดาวไม่ว่าจะเป็นชะมดไม่ว่าจะเป็นเครื่องราง ยุคล่างๆหรือจะเป็นพิมพ์ต่างๆเนี่ยผมมองว่าใช้ดีหมดนะครับเออใช้ดีหมด แต่ว่าใช้ให้ถูกจริตของตัวเองนะแต่ดาวเนี่ยมันครอบคลุมนะเออถ้าเป็นดาว อาถรรพ์เนี่ยผมก็ต้องบอกว่า เขาเขาเหมือนเหมือนเขาอยู่กับเราอะเออเวลาเราเราขอเขาเราเรียกแม่เราเรียกอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนแบบ ผมพูดแล้วผมขนหัวลุกนะแต่ผมขอเนี่ย ผมก็ มันผิดสัจจะคำพูดไม่ได้นะผมขอได้สิบครั้งติดต่อกันมันอาจจะเวอร์นะแต่ผมขอได้จริงๆนะพี่ขอได้จนผมกลัวดาวแม่เนื้อหอมเนี่ยไม่นั้นผมไม่ ไม่มาตะบี้ตะบัน มาพูดมาเสนอไอ้สิ่งที่ผมเชื่อหรอกว่าไอ้ดาวพิมพ์เนี่ยมันดีจริงๆนะเออแต่ว่าก็ไม่ได้ใช้ได้ขอได้ทุกคนอย่างกับผมนะผมอาจจะ มีบุญกับหลวงพ่อมั้ง ผมอาจจะ เออมาเพื่อเผยแพร่หลวงพ่อแล้วก็หลวงพ่ออาจจะเมตตาผมให้ผม ให้ผมได้ได้เห็นมากกว่าคนอื่นได้มีผู้ใหญ่เอ็นดูผมเมตตาผม ให้ของผมมาดูให้ของผมไปเผยแพร่นะผมอาจจะมี จังหวะที่ดีอาจจะ ผมก็อ่อนน้อมถ่อมตนต่อทุกคนไงแล้วก็หลวงพ่ออาจจะเอ็นดูเมตตาผม ผมก็เลยได้โอกาสมากกว่าคนอื่นนะทุกคนก็เลยจะได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นเออ คนที่เขาอาจจะมีเงินเขาก็เก็บแบบนี้เรา ผม อ่าได้มาเผยแพร่ผมก็เอาให้ดูเต็มที่เพราะว่า บุญก็ต้องรับร่วมกันแล้วก็เผยแพร่ทุกคนก็ต้องได้เห็นในสิ่งที่ผมเห็น ผมก็ไม่รู้หรอกว่า ในยุคนั้นยุคพ่อเขายุคปู่เขาเล่นกันมาแบบไหนแต่สิ่งที่เห็นในรุ่นลูกแล้วมันประมาณนี้เราก็ต้องบอกประมาณนี้เราก็ไม่ได้เป็นคนมานั่งแกะเองว่าเฮ้ย ไอพิมพ์นี้ต้องประมาณนี้นะใช่ไหมเราต้องมานั่งวิเคราะห์กันว่า อันไหนมันสมเหตุสมผลใช่ไหมพี่เครื่องรางเนี่ยในการแกะเนี่ย ถ้ามันประติดประต่อได้หมายว่า ชมดเนี่ยหลวงพ่อเป็นคนแกะเออมันก็แน่นอนอยู่แล้ว หลวงพ่อแกะร้อยตัวหลวงพ่อไม่มานั่งแกะหรอก หลวงพ่อก็ให้ลูกศิษย์แกะอันนี้คือความจริง เออแต่ว่าในบางชิ้นถ้าหลวงพ่อแกะเองอาจจะเป็นชิ้นน้อยๆหัวหอมชะมดตัวเล็กๆอะไรเงี้ยที่มันไม่กินเวลาท่านมากเพราะท่านต้องไปทำสมาธิ ท่านต้องไปทำดาวอย่างอื่นท่านต้องไปนั่งบำรุงรักษาวัดสร้างวัดอะไรเงี้ยเออถ้าเรามานั่งวิเคราะห์กันอย่างสมเหตุสมผลนะ แล้วก็เครื่องรางเนี่ยผมมองว่ามันเป็นปัจจัยสองของหลวงพ่อ ซึ่ง ถ้าหลวงพ่อไม่ทำเครื่องรางแล้วหลวงพ่อจะเอา ปัจจัยไหนมาสร้างวัดถูกไหมพี่ แล้วจะเอาลูกศิษย์ลูกหาที่ไหนมาบำรุง ศาสนา ท่านก็เก่งในแบบท่านท่านก็เก่งแนวเครื่องรางท่านก็ต้องทำเครื่องรางท่าน นิมิตเห็นตรัสรู้ในเรื่องนี้ ท่านก็ทำให้เราเห็นแล้วว่า ท่านรู้เวลาล่วงหน้าเออท่านรู้จิต ท่านรู้เวลาท่านรู้ว่าท่านเกิดแก่เจ็บตายตอนไหนนะครับแล้วก็ ไม่ใช่ว่าเกจิทุกคนที่จะรู้เวลานะครับเหนือการเวลาอย่างนี้นะผมก็เลยศรัทธาว่า ท่านเป็นพระที่เก่ง แล้วถ้าท่านทำไม่ดีนะครับผมมองว่าถ้าท่านไม่ทำไม่ดีนะ ทุกวันนี้นะก็ยังไม่มีผมมองว่าก็ไม่น่าจะราคาก็ไม่น่าจะสูงขนาดนี้ อ่าผมเป็นแค่คนมาบอกเฉยๆว่ามันมีเครื่องรางประเภทนี้อยู่มันมีของที่คนเฒ่าคนแก่เขาเก็บมาแล้วก็ อยากให้ทุกคนได้เห็นเหมือนกับผมว่า เอออันนี้มันน่าจะมีนะเอออันนี้มันมีความเป็นไปได้นะแต่ถ้าผมเจอหนังสือที่มันเทียบกันได้ผมก็จะเอามาเทียบให้ดูในทุกชิ้นผมไม่มานั่งเล่นมโนอยู่แล้วนะพี่นะอันไหนเทียบหนังสือได้ผมเทียบให้หมดอันไหนวิเคราะห์กันตรงๆว่ามันใช่เราบอกใช่ อันไหนรู้ไม่จริงหรือว่าหาคำตอบไม่ได้เดี๋ยวผมแกะแล้วผมทุบให้เนี่ย อันไหนที่มันชัดเจนที่สุด เราจะต้องพูดกันตรงไปตรงมาเนื้อหามวลสารดาว ต้องมานั่งวิเคราะห์กันจริงๆว่าเนื้อมันถูกต้องไหมเนื้อมันถึงยุคไหมพิมพ์มันใช่ไหม อ่าแล้วก็มันบล็อกนี้ทำไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ อันนี้คือ สไตล์ในการเล่นของผมนะครับ ผมศรัทธาก็จริงแต่ผมมาเผยแพร่เนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเราพูดไปเรื่อยนั่งเล่านิทานไปเรื่อยนะครับ มันก็เท่านั้นถูกไหมแล้วพวกพี่จะได้อะไรในการที่ผมเอามานั่งเล่าให้ฟังเนี่ย สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมต้องการก็คือผมต้องให้ทุกคนรู้ได้ว่าดาวพิมพ์นี้มันชื่ออะไร มันเป็นของใครเออมันเป็นของหลวงพ่อใช่ไหมแล้วตำหนิดูตรงไหนทำไมเราต้องใช้พุทธคุณดียังไงถ้าใช้แล้วเกิดประโยชน์ยังไงเออแค่นี้ก็พอแล้วนะพี่นะ <laughs> อย่างอื่นผมก็คงต้อง <coughs> เพราะเรา เพราะไอ้ที่เอามาให้ดูเนี่ยเราก็แค่ มาเผยแพร่วัตถุมงคลหลวงพ่อเท่านั้นนะครับไม่ได้มีเจตนา ที่จะ ไปทำอย่างอื่นน่ะถูกไหมพี่เออ เราไม่ได้มีเจตนาไปทำอย่างอื่นแล้วก็ ถ้าดูผมทำมาทั้งหมดเนี่ย สองพันเจ็ดร้อย คลิปนะครับผมก็ทำ ผมก็พูดแบบเดิม <laughs> ทำแบบเดิมนะครับเพราะว่า ขอหลวงพ่อมาแบบนี้นะขอว่าจะมาเผยแพร่นะครับก็มาเผยแพร่จริงๆ ไม่ได้มีเจตนาแฝงอะไรอยู่แล้ว แล้วก็ทำมา ตัวคนเดียว ในเรื่องการไลฟ์สดในเรื่องการ ให้ความรู้ในเรื่องของการ อ่าปล่อยเช่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการลองผิดลองถูกของผมคนเดียวเลยนะ เอ่อการโดนด่าการผลกระทบตามมาเนี่ยผมรับมาหลายเรื่องแล้วของหลวงพ่อปีนะแต่ผมก็ได้พิสูจน์ในตัวผมในระยะเวลา ปีกว่าๆที่ลงมาทำหลวงพ่อจริงๆให้ความรู้จริงๆก็ถือว่าทุกคน ต่างชื่นชอบในสิ่งที่เออผมอาจจะให้ไปในบางส่วนเล็กๆน้อยๆก็ต้องขอบคุณอย่างใจจริงนะครับอ่ะ ถ้ามีเรื่องราวดีๆความรู้ดีๆมาแชร์ให้ฟังเนี่ย ผมก็ไม่กักอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะพยายามทำให้เต็มที่ในทุกๆวันนะผมไม่รู้หรอกว่าผมจะไป หยุดทำวันไหนนะแต่ผมก็อาจจะทำไปเรื่อยๆแหละ ก็อยากให้ หลวงพ่อเนี่ยเป็น ที่น่าจดจำของเครื่องรางให้มากที่สุดนะให้ทุกคนรู้ว่า ไอ้ดาวกับชะมดเนี่ยหรือเครื่องรางพิมพ์ต่างๆเนี่ย มันเป็นของหลวงพ่อพีนะแค่นั้นก็พอแล้วเออแค่นั้นก็พอแล้วแล้วก็อยากให้ทุกคน ลองเปิดใจเช่าดูนะครับเช่ากับ ใครก็แล้วแต่เนี่ยแต่ขอให้เป็นของหลวงพ่อนะแล้วก็เล่นให้ถูกหลัก ผมมองว่า ความคิดของพี่จะเปลี่ยนไปในเรื่องของพุทธคุณ ในเรื่องของความเชื่อในเรื่องของสิ่งที่พี่มองไม่เห็นเนี่ยพี่จะได้ครบรสครบอัธยาศัยเลยของหลวงพ่อพีนะ เออนี่คือความจริงที่ผมอยากจะมาแชร์นะครับอ่าส่วนความรู้เล็กๆน้อยๆที่ พวกพี่อาจจะไม่มีเวลาไปหาเนี่ยผมก็จะเป็นสะพานที่หาความรู้มาให้แล้วก็มาไลฟ์สดบอกพวกพี่ ถ้าใครดูไม่ทันหรือยังไม่เลิกงานก็กลับมาดูทาง YouTube ได้ เออช่องทางของผมมีทั้ง YouTube Facebook หรือกลุ่มหรือแฟนเพจหรือ TikTok หรือช่องทางไหนก็แล้วแต่นะให้ทุกคนย้อนกลับไปดูเพื่อเป็นแนวทางในการเล่นเพราะว่าทุกคนเก็บเงินเนี่ยหลักพันผมก็มองว่าพันห้าพันก็แพงแล้วแต่ว่าดาวเนี่ยถ้าเป็นแม่เนื้อหอมเนี่ยถ้าราคาหลักหมื่นเนี่ยมันสมเหตุสมผลอยู่แล้วพี่ เพราะว่ามันหายากมันใช้มวลสารที่ที่เราทำไม่ได้แล้วแล้วก็หลวงพ่อทำทิ้งไว้มันก็เลยหาหาเจอยาก หายากแล้วก็แพงอันนี้คือสมเหตุสมผลนะครับอ่าแต่ว่าถ้าชิ้นไหนมันหลุดมาแล้วก็อยากแบ่งปันก็มันก็คนละเรื่องนะเพราะความราคาเนี่ยมันอยู่ที่ความพึงพอใจทั้งสองฝ่ายนะมันไม่มีใครมาตั้งหรอกหลวงพ่อเป็นคนทำหลวงพ่อก็ไม่ได้ยื่นมาให้บอกว่าไอ้วันข้างหน้าดวงนี้ห้าแสนนะดวงนี้แสนหนึ่งนะใช่ไหมหลวงพ่อทำเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยไปใช้ให้มีให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การเงินไม่ติดไม่ขัดในเรื่องความรักให้ให้ดีขึ้นแล้วก็ย้อนกลับไปทั้งหมดทั้งสิ่งทั้งมวลที่หลวงพ่อทำทิ้งไว้นะครับให้ลูกให้หลานลูกศิษย์หรือว่าให้เราที่ได้มาเจอเนี่ยพอเราได้ใช้แล้วประสบความสำเร็จก็แค่ทำบุญให้หลวงพ่อทำบุญให้วัตถุแค่นั้นก็จบแล้วนี่คือนี่คือมันคือแค่นั้นที่ผมคิดได้นะเราขอหลวงพ่อเราก็ทำกับหลวงพ่อทำกับวัตถุสิ่งเหล่านี้คือจบแล้วนะครับอ่าแล้วก็วันนี้นะครับผมก็พูดเยอะมากๆกับดาวนะก็ถือว่าพูดออกมาจากใจอ่ะผมไม่อยากให้พวกพี่ๆโดนหลอกหรือว่าไม่อยากให้หลงทางอ่ะก็ศึกษาได้แต่ก็เล่นให้ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าโลกโลกออนไลน์มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ซื้อกับคนที่มั่นใจได้หรือว่าซื้อกับคนที่มีความรู้ความสามารถนี่คือเราจะได้ไม่หลงทางนะครับอ่าแล้วก็วันนี้ถ้าผมกล่าวถึงใครผมขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อใครเลยนะครับผมมาเพื่อเผยแพร่วัตถุมงคลหลวงพ่อพีนะเท่านั้นอ่าแล้วก็ขอบคุณเฮียทุกคนนะพี่ๆทุกคนที่คอยสนับสนุนผมคอยซื้อผมตลอดนะแวะเวียนกลับมาซื้อนะทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับที่เชื่อใจกันก็ขอบคุณอย่างใจจริงนะครับก็เงินสิบบาทยี่สิบบาทเป็นกำไรนะครับให้ผมมีความอ่าเขาเรียกว่าอะไรอยากเผยแพร่ต่อไปนะครับอ่าเป็นเป็นกำลังกำลังใจให้ผมเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับก็พรุ่งนี้มีเรื่องอะไรที่จะมาให้ความรู้มาเผยแพร่แล้วก็มาแชร์ให้ฟังนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ในทุกๆช่องทางด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ